สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สอง นะคะ วันนี้คุณครูจะพามาพูดถึงคุณลักษณะของเสียงกันนะคะ เสียงที่เราได้ยินในชีวิตประจำวันนะคะ นอกจากจะเป็นเสียงเครื่องดนตรี เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือแม้กระเสียงของมนุษย์เองเนี่ย ก็จะมีลักษณะต่างกันไป มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวครูจะ พามาชมกันนะคะ รอสักครู่ค่ะ ค่ะ เสียงอันดับแรกเลยที่คุณครูจะพามานะคะ ก็คือเสียงสูงและเสียงต่ำนะคะ เสียงตุสูงของเครื่องดนตรีบางชนิด นะ มีอะไรบ้าง เช่น เสียงของระนาดเอก หรือการตีฉิ่ง เวลาเราตีฉิ่งเนี่ย เสียงจะสูง สูงก็คือเสียงแหลมนะคะ เสียงต่ำก็คือเสียงทุ้ม เช่น ระนาดทุ้มซออู้จะมีเสียงต่ำ เสียงทุ้มนุ่มนวล เดี๋ยวเรามาฟังตัวอย่างกันนะคะ อ่า
มีเสียงแหลมสูงนะคะ
นี่คือเสียงแหลมสูงนะคะ อ่า ต่อมาเรามาฟังเสียงฉิ่งที่เป็นเสียงแหลมสูงกัน ที่หนูได้ยินเสียงตีฉิ่งฉับนั่นก็คือ เสียงฉิ่ง ส่วนได้ยินเสียงดนตรีบรรเลงนั่นคือเสียงจะเข้ซึ่งก็มีเสียงสูงเหมือนกัน
ต่อไปเป็นเครื่องดนตรีและเสียงของเครื่องดนตรีที่มีเสียงทุ้มต่ำค่ะ
ค่ะ ต่อไปใน YouTube ก็จะนำเสนอเสียงทุ้มต่ำนะคะ
เครื่องดนตรีชิ้นนี้มีชื่อว่าระนาดทุ้มค่ะ
อ่า ระนาดทุ้ม
ให้เสียงทุ้มต่ำค่ะ
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะคะ
และเครื่องดนตรีชิ้นถัดไปค่ะ มีชื่อว่าซออู้ค่ะ
ซออู้ก็เป็นเสียงทุ้มต่ำเช่นเดียวกัน
มีเสียงทุ้มต่ำเช่นเดียวกัน
เสียงจะเป็นทุ้มนุ่มนวลนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงดังกับเสียงเบากันบ้างนะคะ เสียงดัง อ่า นักเรียนลองตบมือ ตบมือดังๆสิคะ อ่า แล้วลองตบมือให้เบาลง เสียงดังเบาก็เกิดจากการกระทำของเรา เสียงการตีกลองก็เช่นเดียวกันนะคะ
มีความรู้สึกตื่นเต้นค่ะ
อ่า
ซึ่งตรงกันข้ามนะคะ ถ้าลดระดับเสียงไปค่ะ
เดี๋ยวเรามาฟังตัวอย่างเสียง นี่คือกลองสะบัดชัยนะคะ จะเป็นกลองพื้นเมืองของภาคเหนือ
เมื่อเราลดแรงตีกลองลงนะคะ เสียงก็จะเบาลงค่ะ
ตัวอย่างของการเสียงดังอย่างชีวิตประจำวันเช่น การตะโกน เสียงรถชน เสียงระเบิดนี่ก็คือเสียงดัง ถ้าเกิดว่าเป็นเสียงเบา เช่นอะไรคะ นกร้องอะไรพวกนี้นะลูกนะ หรือเสียงกระซิบอ่าต่อไปเสียงสั้นเสียงยาว หรือเสียงเร็วเสียงช้านั่นเอง เป็นยังไงคะ นักเรียนเรียนภาษาไทยไปแล้วใช่ไหมคะ เสียงสั้นก็อย่างเช่นสระอะ สระอุ สระอิ สระอี เสียงยาว ถ้าเป็นสระก็เช่น สระอา สระอี สระโอ ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาฟังดูเครื่องดนตรีบ้าง อะไรที่ให้เสียงสั้นเสียงยาว อ่า เวลาเนี่ยในนี้เราตีชิงเนี่ยเสียงจะดังกังวานชิง แต่ถ้าเราตีฉับเสียงจะสั้น เดี๋ยวลองฟังนะคะ
การตีฉิ่ง ถ้าตีฉิ่งให้เป็นเสียงฉิ่ง จะเป็นเสียงฉับ และนี่คือตัวอย่างเครื่องดนตรี
เห็นไหม ชิงเสียงจะยาว ฉับเสียงจะสั้น
หลังจากที่นัก
อ่า เราก็ได้ดูตัวอย่างนะคะของเสียงดังเสียงเบาคุณครูจะอธิบายเพิ่มเสียงดังเนี่ยนอกจากจะเป็นเสียงเครื่องดนตรีแล้วเสียงที่เกิดจากการใช้ชีวิตของเราเนี่ยก็ก็ก็เป็นเช่นเดียวกันเวลาเราได้ยินเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องเราก็ร้องกรี๊ดเลยเพราะว่าอะไรเสียงมันดังใช่ไหมคะเสียงเบาๆลมพัดเสียงพัดลมเนี่ยมันก็จะเบาๆแบบนี้เป็นต้นนะคะถ้าเกิดว่าเสียงสั้นเสียงยาวหรือว่า ความช้าความเร็วของเสียงเนี่ยก็อย่างเช่นอะไรเวลาเราปลุกนาฬิกาปลุกกลิ้งโอ้โหเสียงยาวใช่ไหมคะมันจะเร็วมากเลยแต่ถ้าเราเปิดก๊อกน้ำดังจ๊อก จ๊อก จ๊อกเป็นไงคะ น้ำก็หยดเสียงสั้นๆใช่ไหมคะเสียงสั้นๆอย่างนี้เป็นต้นอย่าลืมเดี๋ยวครูจะฝากใบงานนะคะแล้วครูก็จะแปะเว็บไซต์ที่ครูทำไว้นักเรียนลองศึกษาตัวอย่างดูได้นะคะสวัสดีค่ะ